ทักทายค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้พาทุกคนมาพบกับการทำไข่เจียวชะอมสูตรใหม่ค่ะทุกคน เราก็มาทำความสะอาดชะอมค่ะ และก็เลือกเด็ดชะอมเฉพาะใบอ่อนๆ นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาซอยดีปลีเป็นชิ้นเล็กๆ สำหรับกระเทียมนะคะ ใครจะทุบ ใครจะขวานได้หมดเลยค่ะ เอาที่ชอบเลย ใครชอบชิ้นใหญ่ขวานชิ้นใหญ่ ใครชอบชิ้นเล็กขวานชิ้นเล็ก ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ถ้ามีซอสปรุงรสก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชา ถ้าไม่มีก็ไม่พรือ น้ำเปล่าประมาณช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ไปเลย สูตรนี้นะคะสำหรับไข่สองฟอง จากนั้นนะคะ คนก็ได้ กวนก็ดี ตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ไปตั้งทะนะคะ รอให้ทะร้อนใส่ใบชะอมที่เราเด็ดไว้ แล้วก็นวดๆ กวนๆ คนๆ คนไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าใบชะอมมันจะเปลี่ยนสี คนไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน ให้สังเกตเลยนะคะ เมื่อใบชะอมเปลี่ยนสีได้ที่แล้ว ก็ใส่น้ำมันประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็เจียวกระเทียม เมื่อกระเทียมเปลี่ยนสีเล็กน้อยแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็นำไข่ที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ มาเทลงในกระทะได้เลย จากนั้นก็ทอดๆ คั่วๆ ผัดๆ นะคะ ตามภาพเลยค่ะทุกคน รอรับความอร่อยได้เลยค่ะทุกคน